เอาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ตำบักหุ่งบ่มีหยังดอก ฝนก็ตก มากินตำบักหุ่งมันบ่อุ่นท้อง ได้กินตำบักหุ่ง อืม ติบข้าว นี่ก็ป่นปลาเนี่ย เบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆก็ได้บ่เชื่อ เนี่ยมีป่นปลา มีตำบักหุ่ง อืม อืม นี่ก็ผักเกษตรน้ำ อืม อืมผักเกษตรน้ำ อันนี้ อันนี้ นี่เขาเอิ้นว่าผักอิหยังบุเนี่ย เนี่ย อันนี้บ่รู้จักเด้อ เนี่ย บ่รู้จักปานใด อืม มีหลายอย่างอยู่ อืม เอาบักกอกมาใส่ป่น นี่บักกอก ใส่ป่น นี่ก็ผัก ผักริมรั้ว นี่ผักเก็บมาจากข้างบ้านเด้อเนี่ย ได้กินซุอันซุอย่างจ้ะ อยู่บ้านนอกเราเนาะ มีของกินบ่อึดบ่อยาก มื้อนั้นก็ไปเก็บดอกแค อยู่ต้นมันพู้น มื้อนี้ก็ แต่ว่า ดอกแคเนี่ย ถ้า คนบางคนว่าขมมันกินบ่ได้ ดอกแคป่าน่ะ แต่ว่าเขาบอกว่า วิธีกินเนี่ย เราต้มเนี่ย เราต้องต้มเปื่อยเปื่อยเดะ ถ้าเราต้มบ่เปื่อยมันสิขมคัก ถ้าผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีฟัน บ่มีแข้ว เพิ่นใส่แข้วปลอมเพิ่นสิต้มเปื่อยเปื่อยเนาะ พวกเจ้าเก็บพวกเจ้าก็ต้มเปื่อยเปื่อยเอาเด้อ ถ้าต้มเปื่อยได้มันก็ แซ่บ มันสิบ่ขมหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นฉันก็สิไปเก็บอีก เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหล่นเต็มดินอยู่ ปลูก มาได้สิบสามปีอันอยู่หน้าบ้านน่ะ ได้สิบสามปีทั้งหมดเลยทั้งปวง โดนบ่ ก็สิได้กิน ตอนตอนที่เราบ่มีน่ะ ตอนนั้นน่ะเราบ่ทันได้มีน่ะ เราไปหาเก็บข้างทางไกลไกลพู้น ขี่รถไปไปทาง แก่งขอกแก่งค้อเราก็ไป หาเก็บมากิน ทีนี้ พอมีอยู่บ้านเจ้าของเราก็บ่อยากแหม